มีคำถามจากลูกเพจนะครับอาจารย์ว่า ตอนที่เราเพาะเลี้ยงเนี่ยครับ ถ้าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยขนาดเล็กเนี่ยลูกออกมาจะเล็กไหมครับ
เรื่องนี้นะครับมันก็อยู่ที่พันธุกรรมส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะออกมาเล็กด้วยคราวนี้อยู่ที่อาหารครับอาหารกับอุณหภูมิ ถ้าท่านอาหารสมบูรณ์อุณหภูมิสมบูรณ์อาจจะโตกว่าพ่อแม่ก็ได้เพราะพ่อแม่อาจจะ ได้รับอาหารที่ไม่สมบูรณ์มานะครับเพราะฉะนั้นวิเคราะห์ได้ทั้งหมด3อย่างที่ท่านจะต้องควบคุมให้ได้ ถ้าหากว่าอุณหภูมิดีนะครับพ่อแม่พันธุ์ตัวเล็กอุณหภูมิควบคุมไว้ดีนะครับแล้วก็อาหารสมบูรณ์ดีแต่ตัวเล็กแสดงว่าพันธุกรรมครับ
ครับผม
แต่ถ้าหากว่า พ่อแม่ตัวเล็กอาหารดี นะครับอุณหภูมิดีลูกออกมาตัวโตนั่นแสดงว่าไม่อยู่กับพันธุกรรมแล้วเกิดจากเพราะว่าปัญหาที่เขาเพาะมันแต่แรกหรือว่าออกจากธรรมชาติมาตัวแรกนั่นคืออาหารไม่สมบูรณ์ นะครับและอุณหภูมิไม่สมบูรณ์
ครับ งั้นต่อไปครับคำถามที่สองก็คือ ลูกที่ออกมาจะได้พ่อหรือได้แม่ครับอาจารย์
มีอยู่2แนวทางครับ ผมเคยมีลูกของ หมายเลข30นี้นะครับคือหมายเลข22นะครับหมายเลข22ของผมนั้น หมายเลข30นี้ตัวนี้ได้พันธุกรรมพ่อแต่หมายเลข22นั้น ได้พันธุกรรมแม่นะครับ ซึ่งเป็นสายยาวนะครับแต่ตัวนี้ได้พันธุกรรมพ่อยาวแต่ไม่ยาวมากนะครับ ซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับจะได้สายแม่หรือสายพ่อก็แล้วแต่หากท่านได้พ่อสั้นมา หาแม่ยาวเขาใส่ครับ ยาวหนาถ้าได้สั้นบางมาเอายาวหนาเขาใส่นะครับแก้มบางก็หาแก้มใหญ่ใส่เติมครับขาดตรงไหนเติมลงไป วันนี้ท่านได้ ตัวเล็กเขาสั้นบาง ท่านอยากได้หัวแก้มหนาหัวสูงยกเขาหนาท่านก็ต้องหาแม่ที่เป็นสายที่เขาหนานะครับ อย่างของผมนี่เขาบางปุ๊บผมก็เอาสายกุหลาบแดงเข้าใส่ไปนะครับหัวมันหนาดีนะครับ ลักษณะนั้น
หรืออาจจะได้ทั้งสองสายสองจุดเด่นใช่ไหมครับอาจารย์
เอาหนาใส่หนาเลยก็ได้แต่ระวังมันหนาเกินไป
อ๋อโอเคครับ
หนาเกินไปจนงมนะครับ ถ้าหนาเกินไปเนี่ยมันจะงมนะครับส่วนมากเห็นไหมครับกวางที่เขางมที่จกหน้าต่างๆนั้นเขาจะหนากันหมดนะครับ หากว่าเป็นไปได้นะก็เลือกเติมเอาครับเลือกเติมเอาทีละอย่างนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะปีเดียวจะสำเร็จครับมันอาจจะเป็น 2-3 ปีนะครับอย่างตัวของ หมายเลข22ของผมใช้แม่พันธุ์ที่ผมบีดมา3 ปีครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
คำถามต่อมาครับอาจารย์ ของอาจารย์เนี่ยเป็น พ่อพันธุ์เนี่ยระดับแชมป์ทั้งนั้นนะครับที่เอามาเพาะ
ครับ
คำถามก็คือลูกอ่ะจะเก่งเหมือนพ่อไหมครับ
มีสิทธิ์จะไม่เก่งนะครับ ผมเคย นะครับมันขึ้นอยู่การเลี้ยงด้วยนะครับความพร้อมของกว่างด้วย นะครับ ท่านเลี้ยงสมบูรณ์ไหมนะครับกว่างพร้อมไหมที่จะหนีบ กว่างพ่อผมบอกว่าท่าน เลี้ยงในแก้วแบบนี้ปุ๊บกินอ้อยหนึ่งท่อนปุ๊บท่านต้องนำขึ้นแขวนครับเมื่อกินอ้อยหนึ่งท่อนนี้หมดแล้วนะครับนำขึ้นแขวนตากลมไว้อย่างน้อย10 วันนะครับ ได้5 วันท่านก็เอาผสม1 ครั้ง เสร็จแล้วท่านก็เอาแขวนต่อนะครับ10 วันถึง15 วันถึงจะจามมันครับ ลองชนดูนะครับถ้าท่านนี่ ไม่เอาตากลมไว้นะครับตัวของ exoskeleton หรือว่าที่เรียกว่า natural polymer ที่เคลือบตัวเขาน่ะ โครงที่เคลือบตัวเขาน่ะจะไม่แข็งแกร่งครับ ถ้าหากท่านยังเลี้ยงในกอกแบบนี้นะครับมันไม่โดนลมครับ ธรรมชาติเขาอยู่โดนลมอยู่แล้วเราต้องเอาไปตากลมไว้ให้เขาค่อนข้างจะแข็งนะฮะให้เกาะหุ้มร่างกายเขาแข็งแรงภาษาวิชาการเรียกว่า exoskeleton ครับ นะครับ
ครับ ต่อมาครับก็ อาจจะเป็นคำถามเดียวกันกับอาจารย์ก็คือ กว่างที่เราจะเอาไปชนนะครับถ้ามันผสมพันธุ์ไปแล้วมันจะแข็งแรงไหมครับ
บอกก่อนนะครับ กว่างหากไม่ผสมเลยเอาไปชน มันก็จะติดตัวเมียนะครับ ติดตัวเมียแต่ท่านผสมสักครั้งหนึ่งครับผสมสักครั้งให้เขา ได้ผ่อนคลายเสร็จแล้วก็ ที่เหลือก็ ถ้าหากว่าเขายังกล้ายังพร้อมจะผสมก็ใช้วิธีหาให้เดินกรหรือบินครับ เขาจะลดความ ตรงนั้นไปนะครับเขาจะไม่ติดตัวเมียครับ
ถ้าติดตัวเมียเป็นไงครับ
ติดตัวเมียแล้วชนกันไปชนไปชนมาชนแล้ว ไล่เข้าไป แล้วหันวกกลับมาหาตัวเมียครับ
อ๋อไม่เผด็จศึกไม่จัดการศัตรู
ภาษาง่ายๆคือไม่เชือดภาษาว่าไม่เชือดหรือไม่ปาดนะครับไม่ปาดคอ
อ๋อโอเค
ก็จะทำให้กวางตัวอื่นได้เปรียบนะครับ
ครับ ครับคำถามสุดท้ายครับอาจารย์กว่างแพ้เอามาชนอีกได้ไหมครับ
บางคนภาษาของนักชนกวางเขาเรียกว่ากวางอีเพนนะครับ หลายคนอาจจะพูดคำสุภาพว่ากวางคุณเพนหรือว่าอะไรเนี่ย ศัพท์ทางจริงๆของนักชนเขาเรียกว่ากวางอีเพน มีครับกว่างเพาะเนี่ยโดยเฉพาะกว่างที่เพาะออกมานี่ครับเรียนอย่างนี้ว่า บางคนเนี่ยเลี้ยงไม่ถึง10 วัน 15 วันไม่เอาขึ้นแขวนไว้นะครับแล้วไปชนครับ ตัวของ สารเคลือบด้านนอกที่เรียกว่า natural polymer ตัวนี้มันไม่แข็งแรงครับโดนอีกแป๊บเดียวก็ แพ้แล้วครับ บางคนเอามาเลี้ยงให้ลืมเจ็บครับเลี้ยงไว้อีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ครับมาชนใหม่มีสิทธิ์ชนะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
หลายๆคนก็นำกลับมาเลี้ยงใหม่ได้นะครับ เขาบอกว่า ภาษาเหนือว่า 2 อาทิตย์จาม3 อาทิตย์จน
อืมครับ
นะครับ ถ้าหากว่า มันเป็นแบบนี้นะครับท่านลองต้องใจเย็นๆนะครับเลี้ยงกว่างเพาะ แต่ธรรมชาติเนี่ยผมไม่รู้อายุมันว่ามันขึ้นมายังไงนะครับ ขึ้นมากันยังไงนะครับ
ครับแล้ว ที่เขาเชื่อว่ากวางป่า จะแข็งแรงกว่ากวางเพาะหรือว่ากวางเพาะเนี่ยมันอ่อนแอไม่ค่อยสู้อะไรพวกนี้ครับ
มันไม่เรื่องเหตุผลก็คือท่านเลี้ยงไม่ถึงอายุมันไง
อืม
กว่างเพาะมันขึ้นเมื่อไหร่เรารู้จักอายุมันแล้วไงผมก็บอกว่า2 อาทิตย์จาม3 อาทิตย์จนไง
ครับก็คือเลี้ยงให้ครบอายุสู้ได้แน่นอน
ใช่ใช่ แล้วก็ดูความพร้อมมันเมื่อครบอายุแล้วมันพร้อมไหมเลี้ยงสัก5 วัน 7 วันเอามันผสม1 ครั้งหลังจากนั้นก็ปล่อยมันกินอ้อยไปเรื่อยๆครับ
ครับ
หรือบางคนบอกว่าให้มันฉี่ยนใส ฝั่งพ่อผมบอกขึ้นมาครั้งแรกนั้น ฉี่ครั้งแรกนั้นอาจจะดำหรือเป็นสี ต่อมาก็จะอาจเป็นสีนมข้นหรือสีชมพูคล้ายๆนมนะครับ หลังจากนั้นให้มันกินจนฉี่มันใสครับ ถ้าฉี่ไม่ใสนะครับ ภาษาเขาเรียกว่าเยี่ยวป่ายังไม่หมดครับ นะครับมันก็ไม่มีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์